นี่นะครับ เป็นสิ่งของที่มันเกิดจากหินนะครับ มันงอกลงมานะครับ เป็นของดีนะครับ เป็นของดีครับ ของดีครับ เกล็ดสวยครับ ระยิบระยับครับ เป็นเกล็ด มันอยู่กับก้อนหินนะครับ พอเรา มันงอกออกมาแล้วแกะออกจากก้อนหินนะครับ เนี่ยครับ เป็นของดีไม่ต้องปลุกเสกนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ นี่ฮะ นี่ก้อนเล็กก็มีนะครับ ก้อนเล็กก็มี สวยๆ ครับ จะเอาไปใส่กรอบห้อยคอ เลี่ยมคอ หรือเป็นใส่แขวนใน เป็นบูชาได้หมดนะครับ เนี่ยครับ มันเนี่ยของเกิดจากธรรมชาตินะครับ มันจะเป็นฝังอยู่ตามหินนะครับ ฝังอยู่ตามหินนะครับ ไปแกะออกมา หายากมากครับ มีเป็นบางที่แค่นั้นเองครับ สวยงามครับ สรรพคุณก็จะมียังไงอะ คล้ายๆ เหล็กไหลนะครับ เป็นพวกนี้ เป็นได้ มีหลายอย่างครับ บางคนก็อาจจะรู้นะครับ เพราะเคยเห็น อาจจะรู้ว่าศึกษาพวกไอ้สิ่งของพวกนี้ หลายคนก็อาจจะรู้นะครับ คนที่เสาะหานะครับ สวยงามครับ ครับ มีอยู่ครับ เก็บไว้ติดตัวครับ ป้องกันภัยนะครับ แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ